แน่นอนว่าทุกชีวิตเกิดมาจะต้องก้าวเดิน และกว่าจะไปถึงยังจุดหมาย Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้าวิ่งไป ดังใจหวัง Yes we alright อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา แค่เพียงเรามีใจที่กล้าจะมุ่งไป ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินความ ยิ่งใหญ่ของใจเรา
วันนี้ความรู้สึกที่เดินมาเนี่ยเป็นไงบ้าง
อ๋อก็ได้เห็นรถเยอะดีครับรถเก่าๆรถ ผมก็ชอบในรถเก่าอยู่แล้วผมก็ขับรถเก่าเหมือนกัน
อ่า
ได้มีโอกาสมาอยู่กรุงเทพแล้วก็ได้มาดูพอดีผมมาจากใต้เหมือนกัน
เอาเหรอ
ครับ
มาจากไหนครับ
พังงาครับ
เหรอ
ครับ
วันนี้เดินในงานได้อะไรมาบ้างฮะ
ได้ ได้เสื้อ สองตัวเองซื้อสองเสื้อสองตัว
<laughs>
ก็ถ่ายรูปเก็บรูปไว้ที่ระลึกครับ
มา อ่ะ นะโอเคเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโทนครับ ราชฤทธิ์สังธาราครับ มางานนี้รู้สึกประทับใจหลายอย่างครับ ได้เห็นรถรุ่นเก่าๆ ได้เจอมิตรภาพดีๆครับ ประทับใจมากครับ อยากให้จัดอีกเรื่อยๆครับ
ชอบไหมชอบไหมการจัดงานแบบนี้ชอบไหม
ชอบชอบครับ เพราะได้มีเวลาว่างมาทำสิ่งที่เรารักที่เราชอบ รู้สึกประทับใจมากครับ
แล้วมีครั้งหน้านี่ก็มาอีกแน่นอน
มาแน่นอนครับ มาแน่นอน ครับ
มากครับ
ก็ความรู้สึกในวันเนี้ยในงานมันเรามีอะไรบ้างเจออะไรบ้างความรู้สึกเป็นยังไง
ผมชอบมอไซค์เก่าอยู่แล้วชอบมอไซค์วินเทจแล้วมาในงานเนี้ยเจอ เขาเรียกมอไซค์สภาพมิ้นท์ๆสวยๆแล้วก็แปลกๆ
อ่า
เท่ๆเยอะมาก
รู้สึกก็
มันปกติหาดูได้จากงานมันก็ไม่ถึงขนาดนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วยร้อนด้วยอะไรด้วยมาอยู่ในนี้อยู่ในห้างเดินสบายๆเจอของวินเทจสวยๆโอ้โฮ happy ครับ
happy นะ
คนเยอะด้วยคนเยอะมากด้วย
ผมว่าคนเดินไปเรื่อยนะ
ใช่ครับบรรยากาศดีมีเพลงฟังมีของขายเลือกซื้อโอ้
ฟิน
อยากให้มากันเยอะๆครับผมงานนี้
เอาความรู้สึกก่อน
อ๋อชอบรถเก่าครับ
อา
ไม่ ไม่ปกติไม่ค่อยเห็นครับนานๆจะรวมให้เห็นเยอะๆแบบนี้ครับ
ก็คือแบบ รู้สึกดีนะ
โอเคครับโอเค
ก็ ตอนนี้อยากให้งานมีอีกไหม
ก็มีอีกก็ดีครับแต่ว่า ถ้ารถเยอะๆกว่านี้ก็น่าจะโอเคครับ
อา
อาจเห็นรถเยอะๆครับ
อันนี้มันอาจจะเป็นงานรวมแบบขายของด้วยมั้งนะก็เลยรถอาจจะไม่เยอะ
ครับ ครับ
วันนี้เดินดูรถเป็นไงบ้างมีรถเยอะไหมโอเคไหมสภาพ
ก็โอเคครับ
สวยงาม
โอเคในก็โอเคในระดับหนึ่งครับพอได้อยู่ครับ
ได้เลยครับพี่ขอบคุณครับ <chuckles>